การบังคับใช้ด้วยกฎหมายอาจไม่ถูกใจแต่มันคือความถูกต้อง ปัญหาการวางขายของบนทางเท้าและจอดขายบนฟุตบาทที่มองเห็นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะเราเห็นจนเป็นความชินตา มักจะเห็นสิ่งกีดขวาง การวางกักเก้าอี้หน้าบ้าน ก้อนหินบ้าง ป้ายเขียนว่าที่จอดรถลูกค้าบ้าง ล้วนแล้วแต่เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ทั้งที่จริงบริเวณนั้นก็เป็นที่สาธารณะเป็นของทุกคน และนับวันจำนวนก็จะมีเพิ่มสูงขึ้น มากไปกว่านั้นคือการใช้ประโยชน์บนทางเท้า เพื่อจำหน่ายสินค้า ผู้ใช้ถนนจะต้องลงมาเดินบนถนน ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ อีกทั้งยังส่งผลกระทบ แก่ยานพาหนะ ผู้ใช้รถใช้ถนนและสิ่งแวดล้อม แม้ว่าจะมีมาตรการป้องกันในการวางสิ่งของกีดขวางการจราจร มีความผิดตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งระบุไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ใดตั้งวางหรือกองวัสดุใดๆบนถนน พรบหมายถึงทางเดินเท้า ทางเท้า ขอบทาง ไหล่ทาง ทางข้าม หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพรบดังกล่าว ต้องระวังโทษ ปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
สวัสดีครับผมจ่าเอกอภิเชษฐ์ ภูลชุม หัวหน้างานรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงฝ่ายปกครองสำนักปลัด เทศบาลนครภูเก็ตหรือว่าหัวหน้างานเทศกิจนะครับ จาก กรณีคลิป ที่ทุกท่านได้รับชมไปแล้วนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่ามีผู้ประกอบการ นะครับใช้พื้นที่ถนน ทางเท้าสาธารณะนะครับในการ ตั้งเก้าอี้ ตั้งโต๊ะ นะครับเพื่อจองพื้นที่จอดรถ ของตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้ พื้นที่ของทางเท้าสาธารณะในการตั้งโต๊ะเพื่อจำหน่ายสินค้า จอดรถสามล้อพ่วงบนถนนบนทางเท้าสาธารณะเพื่อที่จะ จำหน่ายสินค้านะครับ การกระทำดังกล่าวนั้นนะครับนอกจาก สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะเด็กคนชราที่ใช้ ทางเท้า ในการสัญจรไปมานะครับ เกิดความอันตรายหรือว่าความไม่สะดวก ก็เป็นได้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับการกระทำดังกล่าวมีความผิดตาม กฎหมายนะครับการตั้งเก้าอี้ตั้งโต๊ะนะมีความผิด ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ แห่งพระราชบัญญัติ จราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม ก็ มีโทษ ปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ และนอกจากนั้นแล้ว ก็ยังมีความผิด ตามมาตรา ยี่สิบ การจำหน่ายสินค้าบนถนน หมายรวมถึงทางเท้าสาธารณะ นะครับก็ ผู้ที่ฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามนะครับก็มีความผิด มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท และอีกหนึ่งมาตรานะครับก็คือมาตราสิบเก้าโต๊ะ เก้าอี้บนถนน หรือวัตถุใดๆบนถนนหมายรวมถึงทางเท้าสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับมีความผิด มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแห่ง พระราชบัญญัติรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็ขอความร่วมมือประชาชนทุกท่านนะครับ ไม่ใช้พื้นที่ ถนนสาธารณะทางเท้าสาธารณะตั้งวางสิ่งของหรือวัตถุใดๆนะครับหรือว่าไม่จำหน่ายสินค้า บนถนน ทางเท้าสาธารณะนะครับ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปนั้นนะครับสามารถใช้ถนนและทางเท้าสาธารณะได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกฎหมายที่กำหนดใช้ ปัญหาของการใช้พื้นที่สาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนตัวจะหมดไป หากภาคประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา ไม่เพิกเฉยต่อการกระทำดังกล่าวที่ไม่ถูกต้อง เพื่อลดอุบัติเหตุ มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการรณรงค์การกระทำที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง กับเครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียง ต้านทุจริตประจำจังหวัดภูเก็ตพบเห็นเหตุการณ์การกระทำผิด แจ้งได้ที่สายด่วน ปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า หรือสำนักงาน ปปช ประจำจังหวัดภูเก็ต